ดวงเศรษฐี คำทำนายคำพยากรณ์ ดวงประจำเดือนตุลาคม ราศีสิงห์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นชาวราศีสิงห์ ท่านจะพบเจอกับสิ่งแปลกใหม่ เรื่องราวที่เข้ามาท้าทาย ความสามารถของท่าน ซึ่งจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของท่านนั้น มีเกณฑ์เปลี่ยนไป หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ชาวราศีสิงห์ อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าแน่นอน หากเข้าสู่เดือนตุลาคม หลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องนั้นจะมีสัญญาณบ่งบอกถึงเรื่องของความไม่แน่นอนเกิดขึ้น อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนตุลาคม หรือแม้กระทั่งหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเดือนตุลาคมนั้น อาจจะเป็นแค่การเริ่มต้น การเริ่มส่งสัญญาณ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม จะมีปัญหาเก่า ปัญหาที่ดูเหมือนว่าจะเงียบ หายนาน จะเวียนกลับมาพบเจอกับท่านอีกครั้งค่ะ แต่แนวโน้มน่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้น อาจจะปวดหัว อาจจะคิดมากได้ ชาวราศีสิงห์หากเข้าสู่เดือนตุลาคมแล้ว หากในครั้งอดีต ชาวราศีสิงห์ตัวท่านเคยรับปาก เคยให้สัญญา บางสิ่งบางอย่างกับใครไว้ ในช่วงเดือนนี้ หรือในเร็วๆนี้ จะมีคนมาทวงคำสัญญา จะมีคนมาตามคำพูด คำสัญญาบางสิ่งบางอย่าง ที่เคยให้กันไว้ในอดีต ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ในช่วงนับตั้งแต่เข้าสู่เดือนตุลาคม ชาวราศีสิงห์จะสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกันค่ะ อาจจะเป็นไปด้วยความเต็มใจก็ดี หรืออาจจะไม่เต็มใจก็ตาม แต่ชาวราศีสิงห์ก็จะได้บางสิ่งบางอย่าง ที่จะเข้ามาทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าภาพรวมของดวงชะตาโดยรวม ชาวราศีสิงห์นับตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีนั้น หากเปรียบเสมือนชีวิตของท่านเป็นกราฟ ก็ถือว่านับจากนี้ไป กราฟชีวิตจะตายไปอยู่ในระดับที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทางนั้น อาจจะพบเจอกับอุปสรรคระหว่างทาง ซึ่งอาจจะสะดุดติดขัด ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่ง และมั่นคง สิ่งที่จะเข้ามาเสริมดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ สิ่งที่ท่านควรจะรู้ในช่วงเดือนตุลาคม สิ่งแรกนั้นก็คือสีที่เป็นมงคลอย่างมากกับชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีสามสีด้วยกันค่ะ สีที่หนึ่งนั่นก็คือ สีทอง สีทองกับชาวราศีสิงห์ถือว่าถูกโฉลก และจะให้ผลลัพธ์ในด้านโชคลาภ ความมั่งคั่ง ความมั่งมี เสริมในส่วนที่ขาดเติม ในส่วนที่หายไป ก็ต้องบอกว่าโชคลาภค่อนข้างที่จะมีสีทองอยู่ในตัว จะเรียกดีนักแล สีทองนั้นก็คือสีฟ้า สีฟ้าเป็นสีที่เสริมและผลักดัน โดดเด่นในการงานของท่านก้าวไปข้างหน้า ไม่ถอยหลัง การงานต่างๆนั้นจะมีอาชีพที่มั่นคง การติดต่อ การประสานงาน หากท่านมีสีฟ้าอยู่ติดเนื้อติดตัว ทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ สีที่สามนั้น นั่นก็คือสีแดง ให้คุณถูกโฉลกกับชาวราศีสิงห์ในด้านเมตตามหานิยม นาหน้าทอง สีแดงกับราศีสิงห์นั้นจะให้มนต์ขลัง สะกดจิต สะกดใจ ในการเข้าหาผู้คน ถือว่าดีนักแล คำพูดคำจา จะเรียกโอกาส จะสร้างเงินสร้างทอง ต้องบอกว่าสีแดงอยู่ติดเนื้อติดตัว ทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับน้ำเมตตามหานิยม และนอกจากเรื่องสีที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เสริมดวงให้กับเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวท่าน ภายในเดือนตุลาคม ชาวราศีสิงห์ ท่านควรที่จะไหว้พระให้ครบทั้งสามวัด ซึ่งในเดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนแรง เป็นเดือนที่ในช่วงปลายปีหลายสิ่งหลายอย่าง ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ชาวราศีสิงห์จึงควรที่จะทำสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต ซึ่งถือว่าการไหว้พระนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีความเป็นมงคลอย่างมาก ซึ่งหากไหว้พระประธานครบทั้งสามวัด ในทางความเชื่อจะเกิดความเป็นสิริมงคล ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม ชาวราศีสิงห์ตัวท่านยังคงมีค่าใช้จ่ายที่ยังคงต้องจ่ายต่อไป แบบเป็นเดือน ส่งเป็นงวด ต่อไป แต่ราศีสิงห์ตัวท่านนั้น จะเริ่มควบคุมรายจ่ายต่างๆได้ ค่าใช้จ่ายของราศีสิงห์จะไม่มากไปกว่านี้ แต่รายรับของชาวราศีสิงห์ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะเข้ามาไม่มากเท่าไหร่ ในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา ก็จะเพียงพอในการใช้จ่ายในแต่ละครั้ง ชาวราศีสิงห์ท่านจะได้เงิน ก็ต่อเมื่อการทำงาน การใช้น้ำพักน้ำแรง แต่ในช่วงนี้จะยังไม่ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ขอให้ชาวราศีสิงห์อดทนรอไปอีกสักระยะ ซึ่งหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนตุลาคม ดวงชะตาของท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินจับทอง จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เช่นกันค่ะ และก็ถือว่าในช่วงครึ่งหนึ่งของเดือนแรกท่านควรที่จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน การเงินการทองจะเข้ามาเส้นทางนี้มากที่สุด ด้านสุขภาพของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม ในช่วงเดือนตุลาคมนั้น ตัวท่านอาจมีอาการปวดหัวปวดตาบ้างเล็กน้อย อาการเหล่านี้จะวนเวียนอยู่เป็นบ่อยมาก อยู่เป็นประจำ ก็อาจจะเกิดจากการทำงานที่หักโหม แต่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านระมัดระวัง สองสิ่งนั้นก็คือ สิ่งแรกท่านจะปวดขา ปวดตัว ตั้งแต่บริเวณเอวลงมา สิ่งที่สอง ชาวราศีสิงห์ท่านต้องระมัดระวังโรคระบาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับอาหารการกิน โรคท้องเสีย โรคท้องร่วง ให้ระมัดระวังให้ดี มีเกณฑ์ที่ภายในเดือนนี้ ท่านจะเป็นไปได้อย่าง และจะหายพบเจอกับโรคในลักษณะนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นบ่อย ขอให้ท่านนั้น ระมัดระวังอาหารการกิน ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ สำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สำหรับชาวราศีสิงห์ คู่รักท่านใด ที่ในตอนนี้ท่านยังรอคอยการมีบุตร การมีธิดา ก็ถือว่าใกล้การรอคอยของท่านจะสิ้นสุดลง มีเกณฑ์ที่ในเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะได้รับข่าวดี ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้สมหวัง สมปรารถนา เกี่ยวกับบุตรธิดาของท่านค่ะ และสำหรับชาวราศีสิงห์ในตอนนี้ ท่านต้องบริหารเวลาของท่านให้ดี ระหว่างการที่ท่านหักโหม งานมากจนเกินไป จนทำให้ท่านนั้นไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลากับกับครอบครัว ระวังจะเกิดปัญหาตามมา ระวังจะเกิดปัญหาความไม่เข้าใจ ความผิดอกผิดใจกัน ก็ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญเรื่องเวลา วางแผนงาน วางแผนตารางงานให้ดีค่ะ ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ สำหรับชาวราศีสิงห์ สำหรับดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นแบบฉับพลัน บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นโดยที่ท่านนั้นไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำ หลายสิ่งหลายอย่าง ท่านจะต้องใช้สติ ใช้ความรอบคอบในการคิด ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งโดยรวม ภาพรวม ดวงชะตาของท่านนั้น ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หลายสิ่งหลายอย่าง ค่อนข้างที่จะดีและแก้ไขปัญหา โดยภาพรวมนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เมื่อท่านนั้นผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ได้ฟังจนจบคลิปวิดีโอนี้ ให้ท่านนั้น พิมพ์ใต้คอมเมนต์ คำว่าสาธุสามครั้ง เพื่อให้ดวงชะตาของท่านนั้นถูกเปิด และให้ท่านอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบผลสำเร็จ และให้การพยากรณ์การทำนายนี้เป็นจริงในเร็วๆวันนี้ด้วยเถิด การทำนายพยากรณ์ดวงชะตาของเราชาวราศีสิงห์นั้น ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการทำนายในการรับชมรับฟัง นี่ไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ